พยัญชนะไทยมีสี่สิบสี่ตัวภาษาไทยมีพยัญชนะและมีสระด้วยทุกเลขทุกตัวอักษรมีคะแนนหมด พยัญชนะตัวแรกนี่คืออะไร
คอควาย
คอควายเนี่ยมันไม่ใช่เป็นสัญญาณคอควายเนี่ยคือเจออย่างเงี้ยบอกเปลี่ยนเลยไม่งั้นคุณก็ทะเลาะเนี่ย
ทะเลาะกับใคร
กับครอบครัวครอบครัวไม่งั้นเราต้องไปเปลี่ยนชื่อไปที่อำเภอไปอะไรมันก็กลายเป็นเรื่องใหญ่
ชื่อของเราเนี่ยเราก็มาสามารถถอดรหัสเป็นเลขได้
อ่ะ ได้ได้
อ่าอย่างพี่ชาญณรงค์
อย่างชื่อชาญณรงค์เนี่ยเอาเลขรหัสแล้วมารวมกันมันได้สามสิบเอ็ด
เอ้าขัดแย้งนี่
อ่านี่อันนี้หนึ่งดอกศักดิ์สิทธิ์แท่งทองนี่เลยดีแล้วเหมือนหนุ่มคงกระพันเนี่ยมันก็เป็นแบรนด์แล้ว
เออ อันเนี้ยสัญญาณเลขดีมากผลรวมก็ดี
ทุกอย่างดีหมดแต่ว่าใช้มันเป็นหรือเปล่า
อืม ร้านวัตถุมงคลออนไลน์คงกระพันสโตร์คือสถานที่ที่เราได้คัดสรรและก็รวบรวมวัตถุมงคลจากวัดชื่อดังทั่วประเทศที่ผมเคยไปถ่ายทำรายการนะครับภายใต้แนวคิดที่ว่าเพื่อช่วยทางวัดให้เช่าบูชาและทำให้ผู้ชมนั้นได้เข้าถึงวัตถุมงคลได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนเงินปัจจัยจากการทำบุญก็จะนำไปทำนุบำรุงวัดหรือใช้ในสาธารณกุศลต่างๆท่านผู้ชมสามารถร่วมเป็นสะพานบุญกับเราได้ที่คงกระพัน ดอท คอม หรือเข้าไปที่ ไลน์ แอท บางอ้อ หรือ คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้นะครับเช่าวัตถุมงคลกับเราแน่นอนว่าคุณจะได้ของดีได้ของแท้ได้ทำบุญแล้วก็ได้สนับสนุนช่องเราให้มีคอนเทนต์ดีๆต่อไปครับ วันเกิดเนี่ยแก้ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
นะทั้งเลขวันที่และตัววันเกิดของเราแก้ไม่ได้แต่บ้านเลขที่สมมุติว่าเรามีเลขเลขเหล่านี้ผมยกตัวอย่างเช่นในในบ้านเลขที่อ่ะ
โอเคโอเคโอเค อืม
คือเรามีเลขเหล่านี้แหละแต่มันไม่ได้เรียงกันไม่ได้ติดกัน
ความหมายของหนุ่มหมายถึงว่าไอ้เลขเหล่านี้เป็นเลขที่ดีก่อน
อ่า
อ่าเลขที่ดีแต่นี่มันมีเลขบางเลขที่มันไม่ดีอ่ะ
อ่า ไม่ไม่ควรอยู่ใกล้กัน
มันอยากเดี๋ยวกูอยู่ใกล้กัน
อืม
บ้านก็ได้ผมรวมผลรวมเนี่ย
เน้นผลรวมเหรอ
ผลรวม
ทะเบียนรถก็เน้นผลรวม
ผลรวมใช่
โทรศัพท์ก็เน้นผลรวมบ้านก็เน้นผลรวมแต่บ้านเนี่ยคือส่วนใหญ่มันมีเลขหน้าแล้วก็ทับแล้วก็ข้างหลังอันนั้นคือรวมหมด
ผลรวมใช่ใช่ ใช่ รวมหมดผมถามก่อนว่าบ้านเลขที่แก้ไม่ได้เราเอา
เออ
basic เลย
เออ
basic ที่เข้าใจง่ายๆว่า
ครับ
รัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่สิบ
ครับ
รัชกาลไหนของราชยาวนานที่สุด
เก้า
อ้าวเก้าเอาเก้าตั้ง
ครับ
ลองลงมา
โอ้โหห้า
แสดงว่าเลขนี้ดี
ห้าเก้า
อ่ะห้าเก้า
อ่า
อันนี้ห้าเก้านะรวมได้เท่าไหร่ สิบสี่แต่ถ้าเป็นบ้าน
สิบสี่ ครับ
ต้องเอาเกต ก่อนเช่นเอาเก้ามา
เก้านี่คือเกตหมายถึงเกต
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
นะ
อ่าคือใช้เกต
เออ ครับ
แล้วก็ห้าคือครูบาอาจารย์นี่
ก็คือเป็นสัญญาณของดาวพฤหัส เก้าห้า
นี่เลยใส่เฟรมเลยตั้งไว้หน้าบ้าน
ใส่เฟรมตั้งไว้หน้าบ้าน
หน้าบ้าน
ไม่ว่าบ้านเลขที่อะไรก็แล้วแต่
ไม่สนใส่นี้ไป
ไม่สน ติดไว้หน้าบ้าน
<laughs> ติดไว้หน้าบ้าน
ตรงที่บ้านเลขที่เลยไหมฮะหรือว่า
บ้านเลขที่เราเป็นที่เอาออก
บ้านเลขที่เอาออก
อ่าสมมุติบ้านเลขที่อะไร
เจ็ดทับหนึ่งสามสาม โอ้โหขัดแย้งอีกอะไรเนี่ยบ้านผมยังขัดแย้งอีกเหรอ
เจ็ด ทับ
หนึ่ง
หนึ่งสามสาม
ถูกต้อง
ใส่ไว้ข้างล่าง วิธีการก็หมายถึงว่าเอาบ้านเลขที่ตัวนี้
เออ ฮะ
สีเดียวกับพื้น background background สีอะไร
background สีดำ
สีอ่ะสีดำก็ไอตัวเลขนี้เป็นเลขอาราบิก
สีดำ
ไอ้นี้ไอ้นี้ไทยนะอันนี้ไทย
อ่า
อันนี้เป็นเลขอาราบิกเขียนตัวเล็ก
ครับ
อยู่ในพื้น background
ครับ
ตัวเก้าห้าเนี่ย ทำเป็นสีทอง
ใหญ่เด่น
อ่าเด่นเลยเก้าห้า
พี่ติ๊กกำลังจะบอกว่าไอ้ตัวเจ็ดทับหนึ่งสามสามบ้านเลขที่จริงๆเนี่ยให้สีกลืนกับพื้นไปเลย
ใช่เป็นเลขอาราบิก
อืมแต่ว่าอันนี้เป็นเลขไทยสีทองเด่นๆ
อ่าเก้าห้าเป็นสีทองเลยอ่าให้มี
อืม เออเอออืม
shape เนี่ย
เออเออ
ให้มี shape form อย่างเงี้ย
ไปรษณีย์มาถึงก็เอาจดหมายบ้านเลขที่เก้าห้ามาบ้านให้บ้านผมหมดเลย
ฮะใช่
เออผิดบ้านเนี่ย
แหม เราคงมีคงมีสมองที่จะอธิบายให้ไปสนีฟังได้มั้ง เราต้องการบ้านเราดี
อ่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอาไปรษณีย์เนี่ยเขาจะรู้อยู่แล้วแหละบ้านนี้เลขที่เท่าไหร่อะไรไง
รู้เรื่องอยู่แล้ว ใช่เพราะนั้นเวลาเราได้แผ่นป้ายนี้มาแล้วเนี่ย
ครับ
เราก็รอรอติดตั้ง
ครับ
อ่าติดตั้งเขามีวันติดตั้งด้วยเหรอ
เอามีวันติดตั้งด้วยเหรอพี่
ต้องถามพี่เถอะ
เอ๊ะพี่วันติดตั้งด้วยเหรอ
มีวันติดตั้งด้วยไม่ใช่อยู่ดีๆจะไปติดเรื่อยๆเปื่อยไม่ได้
เออเออเออฮะ
รอรอวันไหนเราไปถามรอวันไหนดี
รอวันไหนครับ
วันพุธอ้าวทำไมวันพุธถามสิ
<laughs> ไม่ต้องถามนะมั้งเนี่ยบอกหมดแล้ว
รอวันพุธหรือวันเสาร์ก็ได้เพราะว่าพุธทางกาลโยคเป็นอธิบดี เสาร์เป็นธงชัย
เอากาลโยกฟังแล้วไม่ดีอ่ะ
อะไรกันเลยว่าไม่ดีอะไร
เอากาลโยกอ่ะไม่ได้เกี่ยวกับวิปโยคอะไรไม่ใช่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
แยกแยกแยก
วันพุธกาลโยก
การเลยโยกกับวิปโยค อ่ะกันดีเอาอย่างนี้ไม่ต้องพูดอะไร วันที่ดีเนี่ยคือวันพุธกับวันเสาร์
ที่จะติดป้ายเนี่ยนะ
อ้าววันเสาร์คือ A
ครับ
วันพุธคือ A บวก
เอาก็ต้องพุธสิ
อ่าถ้ามีโอกาสตั้งป้ายนี้
เราก็เลือกได้ ฮะ
ให้ตั้งป้ายวันพุธเวลาสิบโมงครึ่งถึงเที่ยง
ทำไมต้องเป็นเวลานั้นพี่
เป็นเวลาที่ดี
เอางี้บ้านคนไทยสมมุติว่าดูรายการไปเปลี่ยนก็เลขที่เก้าห้ากันหมดดิพี่
ใช่ ใช่
ใช่
คือที่บ้านพี่ก็มีมีมีเลขที่กฤษฎานครเนี่ยก็เป็นเป็นเลขนี้
เออ ครับ ครับ
แล้วเลขที่บ้านที่ทาวน์อินทาวน์ก็เลขนี้แต่บ้านที่ที่เลียบด่วนเนี่ย
ครับ
เลขมันได้ซื้อมาได้ดีบ้านเลขที่ห้าสิบเก้า
อยู่แล้วเออ
อ่าใช่แล้วทับอะไรไหม
ทับอะไร
ทับหนึ่งห้า
เอ้า
ของบางอย่างมันบังเอิญก็ได้ถ้าเราเป็นสัญญาณที่ดีก็ก็เกิดสัญญาณดีโดยเฉพาะคนดูรายการของหนุ่มเนี่ย
ครับ
ไอ้บ้านเลขที่เนี่ยก็แนะนำให้ให้เป็นเป็นเก้าห้า
พี่ติ๊กแล้วนอกจากเลขเก้าห้ามีเลขอื่นอีกไหมหรือว่า
เก้าห้าผมจะแนะนำ
ห้าเก้าได้ไหม
ห้าเก้าก็ได้แต่ว่าส่วนมากห้าเก้าเนี่ย ไอเอาเอาเกตไว้อยู่อยู่หน้าพระหัตถ์ดีกว่าเกตเกี่ยวข้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ดีกว่า ครับ
เพราะฉะนั้นเอาเกตอยู่หน้าพระหัตถ์
ครับ พี่ติ๊กแล้วแล้วนอกจากอ่ะอย่างที่เราดูกันเนี่ยวันนะวันที่ที่เราเกิดนะก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ไปจนถึงสามสิบเอ็ดเนี่ยนะ
ใช่ ใช่
แล้วรวมกับวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อันนี้ก็เป็นสัญญาณเลขที่มีผลนะ
เลข เลข
แล้วเดือนล่ะ
เดือนก็บอกสัญญาณเหมือนกันมันก็เป็นเลขรหัสเหมือนกันเช่นเนี่ยสมมติว่า คนราศีเมษก็ได้
เออ
ดาวประจำราศีคือคือดาวอังคาร
อ๋ออันนี้เราเราจะไปดูเรื่องดาวประจำราศีเขา
ดาวประจำราศีเกิดก็ได้
อ่าไม่ใช่ว่านับไปมกราหนึ่ง
ไม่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 
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่นะ
แล้วดูดาวประจำราศีเกิดเขาเช่น
อืมอืมมกรามกราดาว
สีคือ ดาวประจำราศีเกิดมกราก็ดาวเสาร์
ดาวเสาร์เจ็ด
ดาวเสาร์ เจ็ด
อ่าพี่เขียนด้วยได้ไหมเขียนด้วยได้ไหมให้มกรา
มกรา
อ่าสัญญาณเลขคือเจ็ด ห้าพวกนี้คือ
เลขรหัสของดาวประจำของราศี
โอ
ถ้าเราดูถ้าเราดูดาวมกราเนี่ยมกราจะคู่มิตรกับราหูใช่ไหม
้ ครับ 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 ครับ
แต่ถ้ามีนเนี่ยมีนเนี่ยเขาจะเข้ากับอะไร เข้ากับสิงห์
ก็มีนาคมก็จะเข้ากับสิงหาเพราะว่าสัญญาณเลขคือหนึ่ง
ใช่
ก็หนึ่งกับห้าก็คู่กันโอ
การเงินเขาแหละการเงินเขาอ่าเมษใช่ไหม
้ ฮะ
เมษอันนี้นี่ผิด โทษที
พฤษภา
หก
เอ้าพฤษภานี่
ดาวศุกร์
ดาวศุกร์เหรอโอ้เป็นศิลปะศิลปิน
ดาวศุกร์ แล้วก็ ใช่ใช่ส่วนเมษกับพิจิกเนี่ยเขาเป็นดาวอังคารทั้งคู่
ครับ
อันนี้ดูอันไหนคู่มิตรเนี่ยอย่างเช่นสิบหกเอ่อสิบสามเมษาไปเดือนหนึ่งอ่ะไปเดือนหนึ่งอ่ะก็ราศีเมษก็ราศีเมษก็
ครับ ครับ ครับ
ดาวอังคาร
ครับ
ดาวอังคารคู่มิตรอะไรคู่มิตรกับศุกร์เมษอยู่นี่ศุกร์อยู่นี่
ฮะ
มันเล็งกัน
อืม
มันก็เป็นอิทธิฤทธิ์เมษสามศุกร์หกก็เลขอิทธิฤทธิ์สามหกคู่มิตร
ครับ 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 ครับ
อันนี้ ฟังง่ายๆไปก่อนแต่ว่าเราต้องมาเข้าใจอีกว่าเมื่อหนุ่มถามเข้ามาทางด้านนี้
ครับ อืม ครับ
เราก็เลยอธิบายเรื่องเลขประจำราศีเกิด
ครับ
แต่ถ้าเราจะมาลงรายละเอียดนี้มากขึ้นก็ได้แต่ว่าเราก็มาดูว่าราศีเกิดอะไรลัคนาเกิดอะไรฤกษ์ที่เกิดอะไรฤกษ์มีทั้งหมดเก้าฤกษ์
ครับ อืม อืม
โจโลฤกษ์เพชฌฆาตฤกษ์ทลิโทฤกษ์มหัทโนฤกษ์ราชาฤกษ์เทวีฤกษ์สมโนฤกษ์เทสาตีฤกษ์ภูมิปโลฤกษ์
อันนี้คือเวลาเกิด
ฤกษ์ ฤกษ์ที่เกิด
อืม
ฤกษ์ที่เกิดอย่างพี่เทวีฤกษ์เทวีก็ผู้หญิงไง
อ่า
ผู้หญิงก็แสดงว่าชอบสวยๆงามๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นตัวพี่ก็เป็นเทวีฤกษ์หนุ่มก็อาจจะไปดูว่าฤกษ์ของเจ้าตาเป็นฤกษ์อะไร
ครับ
มันตกที่ตำแหน่งไหน
ครับ
เราก็มาดูว่าตำแหน่งของนี้เป็นยังทุกอย่างดีหมดแต่ว่าใช้มันเป็นหรือเปล่า
ครับ อืม
อันนี้สำคัญ
อืมเพราะนั้นพวกนี้เนี่ยพอส่งผลมาสัญญาณอะไรที่ส่งผลกับชีวิตเราก็อย่างพี่ติ๊กบอกว่าถ้าเป็นสัญญาณที่ดีเราก็พยายามจับสัญญาณนั้น
ครับ ใช่ให้
ถ้าเป็นสัญญาณลบ
อ่าเราก็แบบว่าเปลี่ยนเปลี่ยนใช้ใช่ใช่
ก็พยายามตัดทิ้งไป พี่ติ๊กแล้วก็ชื่อของเราเนี่ยเราก็มาสามารถถอดรหัสเป็นเลขได้
ครับ อ่า ได้ได้พยัญชนะมีบอกคะแนนเนี่ย
อ่า
เราก็เอาคะแนนนี่มาลองดูที่ว่าเป็นไงแล้วดูความหมายมันเป็นไง
ฮะ เอาเข้าไปดูในแอปนะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขาจะมีแล้ว
อ่า มี
ว่าชื่อเราเนี่ย
ผลรวมได้เท่าไหร่อ่า
ผลรวมเท่าไหร่พยัญชนะนี้ให้เลขอะไรอันนี้
ใช่
เอฟ ซี ไปดูด้วยตัวเองได้เพราะคนส่วนใหญ่ก็ดูด้วยตัวเองได้
ใช่ ใช่
อ่าอย่างพี่ชาญณรงค์
อย่างชื่อชาญณรงค์เนี่ยเอาเลขรหัสอย่างที่มาแล้วมารวมกันมาได้สามสิบเอ็ด
ฮะ เอ้าขัดแย้งนี่เออ
อ่านี่อันนี้หนึ่งดอกหนึ่งดอกแล้ว หนึ่งดอกอย่าง
<laughs>
นามคุณได้ยี่สิบเก้าอ้าวไม่
อ้าวเอ้ยยี่สิบเก้าไม่ไม่มีอะไรอ่าไม่มีอะไรอ่า
มัน ไม่มีไม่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 มีแต่ว่าเลขมันไม่เลขคู่ไม่แต่เราบอกว่าผลรวม
สามสิบเอ็ดยี่สิบเก้า
อ่าบนรวมได้อะไร
รวมได้เท่าไหร่วะเนี่ยนะ
หกสิบ
หกสิบเป๊ะ
หกสิบเป๊ะพอดีดาวประจำราศีเกิดคือดาวศุกร์แล้วมันมีชื่ออยู่ในในในพี่ก็เลยไม่เปลี่ยนแต่ว่าที่กินสี
อ่า ครับ
รวมได้สี่หก
สี่สิบหก เฮ้ยดีนี่
คู่ธาตุน้ำอ่า
ธาตุน้ำเออ
มันมีหลายคะแนนที่เราเราควรจะเอาไว้บางคนชื่อได้ยี่สิบสี่
ครับ ครับ อืม
นามคุณได้สามหกอะไรเงี้ยมันก็มันก็เป็นผลแต่ว่าชื่อและนามคุณและผลรวมเนี่ยมีมันมีสิ่งสำคัญ
อืม ครับ
มันบอกถึงเรื่องอะไรแต่นี่เวลาแก้แล้วมันก็จะทำให้เรารู้สึกแบบบางคนเนี่ยบางทีเปลี่ยนทั้งชื่อทั้งนามกุลเลย
อืม ผมรู้แล้วที่พี่แท่งอ่ะใช้สัญญาณเลขนี้เหมือนกันพยายามจะเปลี่ยนนามสกุลอยู่
อ๋อ อ่า
ผมก็เตือนบอกเฮ้ยพี่ไม่ได้เดี๋ยวคนจำพี่ไม่ได้นะเปลี่ยนมาเป็นศักดิ์สิทธิ์เกียรติธนทรัพย์ไพบูลย์มั้ง
อ๋อเหรอ
เขาไปดูมาบอกว่าอันเนี้ยสัญญาณเลขดีมาก
อ่า
ผลรวมก็ดี
อ่าเขาบอกให้
เขาใช้ไปครั้งหนึ่งแล้วไปงานเตะเตะฟุตบอล
เอาจริงป่ะเขาเขา เอาเหรอ
งานเตะฟุตบอลแล้วโฆษกก็ประกาศเลย
แล้วพี่เห็นว่า
ศักดิ์สิทธิ์เกียรติธนทรัพย์ไพบูลย์
ใครวะ
ใครมา
อ่านอ่านกันความแล้วใครวะอ้าวไอ้ไอ้ไอ้แท่งเดินออกมาทำไมเนี่ยผมเองครับพี่
ผมเลยบอกศักดิ์สิทธิ์แท่งทองกันดีแล้วพี่คนมันจำได้
จะไม่ไป ก็ก็หมายถึงว่าไอ้แบรนด์เขาเนี่ยแบรนด์เขาก็เป็นศักดิ์สิทธิ์แท่งทองแต่ชื่อจริงเขาอาจจะเปลี่ยนเป็นชื่อชื่อศักดิ์สิทธิ์แล้วนามคุณนี้ก็ได้
ครับ ในบัตรประชาชนเกียรติธนทรัพย์ไพบูลย์
อ่าบัตรประชาชน ใช่เวลาเขาเขียนในในแบงค์หรืออะไรเขาเขียนนามคุณนี้เพราะว่าต้องการผลรวม
ครับ ครับ
อ่าอันนี้อันนี้ต้องเข้าใจเขาเข้าใจเขาแต่มึงไปไปประกาศอย่างนี้เขาก็จะงง
อืมอืม อ่า
<laughs> เขาจะงงเข้าใจว่าเพราะฉะนั้นก็ต้องศักดิ์สิทธิ์แท่งทองนี่เลยดีแล้วเหมือนหนุ่มคงกระพันเนี่ยคงกระพันเนี่ยมันก็เป็นแบรนด์แล้วอ่ะ
อันนั้นเป็นเรื่องหนึ่ง
อันนี้เป็นเรื่องหนึ่ง
ก็คือถ้าเกิดว่าเราอยากให้ผลรวมในในเรื่องของชื่ออะไรดีเนี่ย
ครับ
ก็อันนั้นเอาไว้ในบัตรประชาชนก็ได้
ครับ
สำหรับดารานักแสดงนะเพราะว่าชื่อที่คุณใช้อยู่เนี่ยเป็นที่รู้จักอยู่แล้ว
ครับครับครับ อ่าเป็นแบรนด์แล้ว มีชื่อนามกุลผลรวม
ครับ
บางคนก็ชื่อไม่ดีนามกุลดีเอานามกุลนี้มา
เออ
ชื่อไอ้นี่สัญญานี้ไม่ดีใช่ภาษาไทยไหนเอาภาษาอังกฤษดิผมต้องเอาภาษาอังกฤษมาแทนค่าแทนค่าภาษาให้ได้คะแนนเพื่อที่ให้เป็นผลรวมที่ดีบางคนที่มาดูเนี่ยมีดีอยู่อันเดียวคือนามสกุล
ฮะ ครับ
นามสกุลได้ห้าห้าอ้าวห้าห้าเพราะฉะนั้นผมเอาคะแนนที่ดีไว้ก่อน
ฮะ ฮะ
แล้วมาเอาคะแนนตัวนี้เพื่อประกบกับตัวนี้ห้าห้าบวกเท่าไหร่เป็นห้าเก้าแสดงว่าผมจะใส่สี่โอเค
ฮะ ฮะ
เนี่ยเราก็บอกกันว่าอธิบายไอ้นี่นะสี่คะแนนไอ้เนี่ยห้าสิบห้านะ
ฮะ
ผลรวมได้ห้าเก้าคุณอ่านดูได้ห้าเก้าเป็นยังไง
ครับ
อันนี้วิธีการ
อ๋อผมเข้าใจละเวลาใช้ถูกไหม
ใช่
สมมุติว่าเป็นอักษรเพิ่มเข้าไปแต่อ่านเหมือนเดิม
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องไม่งั้นเราต้องไปเปลี่ยนชื่อไปที่อำเภอไปอะไรมันก็กลายเป็นเรื่องใหญ่
ยุ่งยาก
เราเอาชื่อเหมือนเดิมเนี่ยแต่ลายเซ็นเราเป็นอย่างนี้
เออ อืมเอานั้นไปไปเอาลายเซ็นมา support อีก
ทุกทุกไอชื่อเหมือนเดิม
เออ
ชื่อเหมือนเดิม
เออ
ไอ signature บอกอะไรบางคนชื่อดีนามกุลดีผลรวมดี
ฮะ
นะภาษาไทยเสือกไปเซ็นภาษาอังกฤษ
ฮะ ฮะ เอา
เขาไม่รู้ไง
เออ
พอเขาไม่รู้มันก็เลยส่งสัญญาณนี้มาอันนี้มันหลายคนมาเจอผมก็ผมก็อธิบายเขาฟังลักษณะอย่างนี้แหละ
เออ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  ครับ
อยากจะแนะนำ
ครับ
อยากจะแนะนำบอก
ครับ ดีมาก
นี่นี่คืออีกอีกอันหนึ่งที่ที่อยากจะบอก
อืมอืม
ในรายการของหนุ่มว่าพยัญชนะไทยมีสี่สิบสี่ตัวภาษาอังกฤษยี่สิบหกตัวภาษาไทยมีพยัญชนะและมีสระด้วย
ครับ ครับ
ทุกเลขทุกตัวอักษรมีคะแนนหมดก็เอาเอาคะแนนเหล่านี้มาทำให้เป็นสัญญาณที่ดีซะ
สมมติชื่อนามสกุลเลขมาผลรวมไม่ดี
ไม่ดี
แต่เราไปปรับใช้ในลายเซ็นให้ให้ผลรวมให้ดี
ในลายเซ็นก็หมายถึงว่า ราชาย
ก็ลดชื่อลงอาจจะแค่คงแสงสุริยะ
อ่า
อ่าคงแสงสุริยะเนี่ยโอ้โห
แต่ว่าเราต้องอธิบายให้เข้าใจนะว่าคงนี่คะแนนเท่าไหร่
หก
อ่าหกเพราะว่าแสงสุริยะมันสามเก้ามันล็อกด้วยแสงสุริยะ
แสงสุริยะ ครับอืม
แสดงว่ามันล็อกด้วยแสงสุริยะหรือมึงจะเอาคงกระพันคงกระพันได้เท่าไหร่ยี่สิบแปด
ครับ
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกแปด
ครับ
เพิ่มอีกแปดแต่คะแนนแปดมันไม่ดี
อ่าไม่เอา
ไม่เอาแต่ถ้าเป็นเก้าละเก้าดีแต่รวมไม่ได้ไรสามเจ็ดไม่ดี
เออ เออ อืม อืม
เนี่ยมันก็ต้องบอกมาดูมาปรับใครมาเปิดร้านผมบอกให้ชื่อร้านชื่ออย่างนี้นะผลรวมได้เท่านี้นะ
อืม เออ
ผมบอกเลยเพราะผมบวกเลขแล้วไม่ดีบางคนก็โชคดีบวกมาโอ้ยดีก็บอกเขาเฮ้ยน้องดีมากเลยนะอันนี้
อืมอืม
ยังไม่ต้องไปเปลี่ยนหรอก
ครับ
สีคุณใช้อย่างนี้นะ
ครับ
เช่นรวมได้ยี่สิบสี่เนี่ยนะ
ครับ
ตัว body นี้พื้นสีเขียวตัดขอบด้วยเหลืองนะแล้วพื้นไปกาเป็นสีฟ้าเพราะอะไรยี่สิบสี่รวมได้อะไรหกใช่ไหมหกสีอะไร
เออ เออ
วันศุกร์สีฟ้ามันเป็นเลขหกแสดงว่าสองกับสี่เป็นคู่มิตรกันตัวหนังสือสีเหลืองตัดขอบด้วยเขียวหรือตัวหนังสือสีเขียวตัดขอบด้วยเหลืองพื้นไปกาเป็นสีฟ้ากลมๆเป็นสีแดง
ชมพู
แทนค่าพระอาทิตย์หมายเลขหนึ่งหรือไอ้ไอ้กลมๆก็มีขอบแดงๆไอ้สีส้มตัดขอบเล็กๆอยู่
ครับ ก็คือจริงๆแล้วถ้าถ้าลึกๆกันนะท่านผู้ชมอยากจะรู้ลึกๆอยากจะรู้แบบลึกซึ้งเลยนะก็ต้องคุยกับพี่ติ๊กโดยตรงแหละ
ครับ ครับครับ
ก็ต้องมาหาก็ต้องว่ากันแต่นี้เนี่ยคือเบื้องต้น
บางที เบื้องต้น
เบสิก
ไอ้เรื่องพวกนี้ มันไม่ไม่ใช่เป็นเรื่องเรื่องยากแล้วเซ็นอย่างไร
เฉพาะลายเซ็นนะอ่าอ่า
ลายเซ็นใช่ใช่เพราะฉะนั้นไอ้ลายเซ็นนี่มีความสำคัญขนาดไหนวิธีการเขียนเขียนยังไง
อืม
ลักษณะการโยกโยกปากกาเขียนยังไงบางคนเขียนโยกขวาบางคนเขียนโยกซ้ายบางคนเขียนตรงโยกซ้ายบอกเรื่องอะไรแล้วลากเส้นนี้บอกเรื่องอะไร
อืม
ตอนนี้จะอธิบายเรื่องภาวะของแต่ละคนมือซ้ายเขียนมือซ้ายเซ็นหรือมือมือขวาเซ็นความหมายก็แตกต่างกัน
อ้าวจริงเหรอ
อ่ะบางคนถนัดซ้าย
ผมเซ็นให้พี่ดูผมเซ็นให้พี่ดูไหมผมเซ็นให้พี่ดูไหมของผมอะ
ได้ได้เดี๋ยว
ของผมอะอ่า
อ่ะ อันนี้นะ
อ่าตรงนี้ตรงนี้
นี่ นี่ เขียนคอควายลักษณะนี้ตัวเจ้าตาเป็นคนมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ดีครีเอทีฟดี
อ่า
แต่อันนี้อันนี้คือสัญญาณอะไร
สอเสือ
สอเสือทำไมต้องสอเสือแล้วให้มันตัดนี่
ก็เวลาเซ็นแล้วมันตวัด
ไม่หรอกเราเซ็นเอง
อ่า
เราจะให้มันตวัดดิไอตัวสอเสือที่สะบัดเนี่ยเราบอกเลยว่าไอสัญญาณในครอบครัวที่มันตัดมันมีสัญญาณครอบครัวที่จะเกิดปัญหาได้เพราะสอเสือคุณรีบสะบัดเนี่ยรีบสะบัดเพราะการสะบัดให้มันเร็ว
ฮะ ฮะ
แล้วลากไอ้เส้นมันยาวอันนี้เป็นภาระ
อืม
ภาระของครอบครัว
ครับ
คุณก็ตัดออกไปแต่ว่าไอ้ตัวไอ้ตัวที่ลากมาเนี่ยไอ้บริวารเนี่ย
ครับ
พอคุณเชื่อมระหว่างคอควายกับตัวสัญญาณนั้นเลยคุณเชื่อมด้วยตัวคุณเอง
ครับ ครับ
ไอ้ศักยภาพคุณก็หมายถึงคุณห่วงใยบริวารลูกน้องอ่ะห่วงใยไอ้นู่นคนใยคนนี้ไม่ใช่สิ่งผิดมันเป็นสัญญาณที่คุณมีอยู่แต่ว่าคุณก็ต้อง
ครับครับ
control มันสิว่าเอาแล้วกูคอควายอย่างนี้นะ
อืม
แล้วเว้นหนึ่งช่องปากกาเนี่ยก็จุดเนี้ยเราก็เห็นสอเสือธรรมดาเนี่ย
เขียนอย่างนี้ แล้วไม่มีหัวพี่ติ๊ก มีหัวนิดนึง
คุณเปลี่ยนเนี่ยเดี๋ยวคุณไม่งั้นคุณก็ทะเลาะเนี่ย
ทะเลาะกับใคร
กับครอบครัวครอบครัว
อ๋อเหรอฮะอ๋อ
อืมตอนนี้คุณก็ทะเลาะอยู่
บ้านนั้นมันเรื่องปกติทุกวันอยู่แล้ว
<laughs> ขอทานน้ำหน่อย เปลี่ยนสัญญาณดิ
ถึงก็ต้องดื่มเออ
เปลี่ยนสัญญาณดิอย่าไปตัดดิ
อืม
ไอ้ครอบครัว แล้วคุณลากเส้นนี้ยาวมาก
เส้นไหนฮะ
ไอ้เส้นยาวเนี่ย
อ๋อ นิดเดียวพอ
ลบนี่ไป
เออ อย่างนี้
เนี่ยหัวเนี่ยมีความคิดเริ่มสร้างสรรค์
เออ
แต่ถ้าอย่างนี้ก็
เล็กไม่ต้องใหญ่
และอันนี้อย่าแหลม
อันไหนอย่าแรง
ไอ้นี่ พอสมัติแหลมอันนี้มันแทงมันที่เราลูกน้อง
อืม
เพราะเราชอบเรื่องการสะบัดเขียนแค่นี้ ไอ้นี่อย่าเชื่อม หมายถึงว่าไม่ต้องเชื่อมแยกออกมาก็ได้ตัวนี้อันนี้อย่าแหลมใช่ไหม
ไม่ต้องเชื่อม โอ้
แสดงว่าเราต้อง control แล้วแสดงว่าตอนที่เราสะบัดเราสนุกกับการสะบัด
ครับถ้าเป็นอย่างนี้
ดี
เออพี่ติ๊กแล้วแล้วหัวปกติผมจะเขียนแบบกลมๆ
จุดที่มีสองจุด อ่ากลมๆเนี่ยพวกครีเอทีฟที่เริ่มสร้างสรรค์
แต่ แต่ของพี่มีดำๆของพี่ฝนดำๆ
ไอ้ ไอ้นี่ เรื่องสติปัญญาเรื่องถึงเวลาแล้วเวลาจะขึ้นคอควายก็วนนะ ขึ้นแล้วนะขึ้นไปคอควายเขาบอกให้คอควายปุ๊บแล้วส่งสัญญาณไอ้ตัวนั้นไอ้ส่งสัญญาณนั้นไม่ได้สิ่งผิดเป็นฟอร์มที่
ครับ
ที่ดูแล้วเป็นบริวารของเรา
ครับ
อ่าพอเป็นบริวารของเรามันก็จะแบบมีบอกในยะอะไรหลายอย่างนี่คอควายนี่เห็นไหมคอควายเขียนสัญญาณสูงกว่าบริวารซึ่งบริวารอันเก่าที่เขียนไม่สะบัดเท่ากับปัญญาคอควายเลย
เออ อืมแต่คนส่วนใหญ่อะพี่ติ๊กเอาคนส่วนใหญ่เลยนะนี่นี่คือผมอะผมว่าผมเป็นส่วนน้อยนะที่เซ็นอย่างเงี้ยไอ้คนส่วนใหญ่นี่เซ็นยุ่งเหยิงมาก
เพราะนั้น อ่า อ่า เช่น อ่าเช่นเช่นอ่า
โอ้ยผมว่าคนไทยนี่นะเยอะมากเลยที่เซ็นแบบ
เช่นเช่นนะ
เนี่ยเซ็นประมาณอย่างเงี้ยเนี่ยคนคนไทยอ่ะ
เนี่ย เนี่ยมันก็เราก็ ใช่เพราะว่าบางบางทีเขาเขาไม่เข้าใจไง
ส่วนใหญ่เลยอ่ะ เออ
พอเขาไม่เข้าใจเขาจะสะบัดไปตามภาวะของเขา
เออ
เราอ่านเขาสะบัดเนี่ยแหละทำไมเขาสะบัดอย่างนี้แต่ดอกแรกที่เขาคุยกับเรื่องครอบครัวไอ้ขวามันคือครอบครัวใช่ไหม
ครับ ครับ
แต่ไอ้ตัวสะบัดซ้ายเราไม่รู้หรอกเขาเขียนอะไรเราเราบอกว่าไอ้นี่คืออะไร
ตัว ฮะ
ไอ้นี่คืออะไร
ฮะ
แล้วเราบอกว่าไอ้นี่ปัญหาเรื่องปัญหาเรื่องครอบครัวครอบครัวคุณเขียนภาษาอังกฤษภาษาไทยเนี่ย
ภาษาไทย
อันนี้ภาษาไทยอันนี้คุณเขียนจริงไหมเนี่ย
เขียนจริงอันนี้นี่ลายเซ็นเก่า
หรือหรือของใคร ของใครของมึง
อ่า
อ๋อไอ้นี่ไอ้นี่ไม่ดีไอ้นี่ทะเลาะมีมีทะเลาะถึงรอบครอบครัว แต่ว่าไอ้ตัวพญานาคตัวแรกนี่คืออะไร
คอควาย
คอควายเนี่ยมันไม่ใช่เป็นสัญญาณคอควายเนี่ยมันเป็นสัญญาณอะไรก็ไม่รู้แล้วก็เชื่อมด้วยบริวารเห็นไหม
ฮะ
บริวารลากมาตำแหน่งนี้
ฮะ
เรื่องเก่าๆเห็นไหมคือเจออย่างเงี้ยบอกเปลี่ยนเลย
ฮะ เออเพราะว่าเพราะว่าคนส่วนใหญ่ผมว่าเซ็นอย่างนี้เซ็นแบบปุ๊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 บอย่างเงี้ย
เอาเปลี่ยนเถอะ ใช่ใช่บางทีไม่บางทีคุณเป็นคนสะบัด
อ่า
ใช่ไหมถ้ามึงเรียกชื่อคงกระพันเอาคงกระพันขึ้นกระดานห้าคนเลยเขียนไม่เหมือนกันสักคน
ครับ ครับ ครับ
มันก็จะสะบัดไปตามภาวะและยิ่งวุฒิยังยังขาดวุฒิภาวะหมายถึงว่ายังอายุยังน้อยอยู่มันก็จะเขียนอย่างนี้ไปสะบัดไม่รู้
อืม
ก็ไม่รู้ก็เขียนไปอย่างนี้
อันนี้ลายเซ็นเก่า
อ่า
เมื่อก่อนนานแล้ว
นานยังเนี่ย ประมาณกี่ปี
โอ้ยผมว่า ยี่สิบหรือเปล่า
โอ้ก็ตอนนั้นวุฒิภาวะเป็นไงแบบเราเรายังอายุยังขาดประสบการณ์
ยังหนุ่มแน่น
ยังหนุ่มยังมีความกระตุ้นความความอยากยังอยากจะไอ้นู่นอยากจะไอ้นี่อยากนี่ไม่มี
อืม
pattern
อืม
ไม่มี pattern แล้วก็แบบอาจจะวุ่นวาย
ครับ
แต่นี้เราเริ่มเริ่มเริ่มจะเปลี่ยนแปลงตอนนี้เราอายุห้าสิบกว่าเริ่มจะเปลี่ยน culture ใหม่แล้วเริ่มจะเปลี่ยนโครงสร้างใหม่แล้ว
ครับ
แล้ววิธีการเขียนลายเซ็นเขียนยังไงถึงจะได้
อืม
สัญญาณที่โดยพยัญชนะตัวแรกของชื่อและนามสกุลเนี่ย
ครับ ครับ
ใหญ่ตัวต่อไปครึ่งหนึ่ง
ครับ
แล้วเขียนพยัญชนะก่อนแล้วค่อยใส่สระ
ครับ
สระด้านล่างสลูสลูใส่ไปก่อนนี่
อืม
สระต่อไปอันกลางสระเอสระแอสระโอสระไอ
อืม
แล้วก็ต่อไปข้างบนสลีสลีสลือสื่อแทนค่าด้วยวงกลม
ครับ
แทนค่าวงกลมแล้วก็แทนค่าด้วยไม่โทไม่เอกการันอะไรก็ว่าไป
ครับ
วิธีการเขียน
วิธีการเขียนทำไมต้องเรียงลำดับอย่างนี้สมมติผมเขียนสระแอก่อนได้ไหมแล้วสอเสือ
อ่ะ ไม่เขาเขียนพยัญชนะก่อน
ต้องพยัญชนะก่อน
อาก่อน
แล้วถ้าพยัญชนะก่อนผมผมสลับไปเขียนสระแอแล้วมาสระอุแล้วมาได้ไหมไม่ต้องตามเรียง
คือพื้นฐานการเขียนเขียนอย่างนี้สิ
เวลาเซ็นนะ
ไม่ต้อง เวลาเซ็น
เฉพาะลายเซ็นนะอ่า
ลายเซ็นใช่ใช่
อ่า
เฉพาะลายเซ็นไอ้คุณจะเขียนอะไรยังไงเอาแต่ว่าลายเซ็นต้องเป็น
ครับ
timing นี้
อ่า
อ่าถึงจะโอเค
เอาละครับถ้า เอฟ ซี นะฮะอยากรู้ลึกซึ้งก็ต้องคุยกับพี่ติ๊กแล้วล่ะ
ครับ
ในศาสตร์ที่พี่ติ๊กศึกษามา
ครับ
อันนี้เราคุยกันให้ฟังนะฮะในเรื่องราวคร่าวๆ
ครับ ครับครับ
เกี่ยวกับศาสตร์ตัวเลขนะฮะที่มีผลกับเรา
ครับ ครับ
นะฮะก็คร่าวๆให้ฟังกัน
ครับ ครับ
ก็เชื่อว่าท่านผู้ชมสามารถเอาไปปรับใช้กับชีวิตนะฮะหรือว่าจะปรึกษาพี่ติ๊กก็ได้
ครับ ได้ครับ
นะฮะปรึกษาพี่ติ๊กทางไหนดีพี่
ได้ ทางนี้เลยครับ
โซเชียลทางนี้นะฮะ
อ่าทางนี้เลย
ทางนี้ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือหมายเลขโทรศัพท์นะ
ครับครับ
เอาละปีใหม่นี้เดี๋ยวให้พี่ติ๊กอวยพรแฟนรายการนิดนึงครับพี่
ครับก็ปีใหม่นี้ก็ก็ขอให้ทุกท่านนะฮะ มีความสุขนะครับแล้วก็มีโชคดี
ครับ
สมองเราเนี่ยมันมีบวกกับลบ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถตัดสัญญาณลบจากสมองเราไปได้หมายถึงว่า คิดบวกให้
อืม
นะครับอันนี้ถ้าถ้าบอกว่าบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นเขาเรียกบททดสอบก็ได้
ครับ
ถ้าเราผ่านบททดสอบบางเรื่องไปได้ เราก็ จะเข้าใจบางอย่างมากขึ้น
อืม
ใช้ชีวิตในทางบวกที่เราเข้าใจ และเราก็จะมีความสุขกับการใช้ชีวิตจนถึงบั้นปลายชีวิตครับ
โอ้จริงๆแล้วดีนะ
ครับ
เรื่องที่พี่ติ๊กพูดถึงว่าจริงๆแล้วชีวิตของเราในบางทีสัญญาณลบก็มี
ครับ
สัญญาณบวกก็มีเพราะว่าไม่ไม่ใช่ว่ามนุษย์ทุกคนจะเป็นผู้วิเศษจนไม่มีสัญญาณลบอะไรเลยนะ
ครับ ใช่ชีวิตมี
มีกันทุกคนท่านผู้ชมผมบอกเลยเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติผมเนี่ยเนี่ยเป็นคนอย่างเงี้ย
ครับครับ ครับ ครับ
ยังมีเรื่องลบในชีวิต
ครับ
มากมายนะแต่เราพยายามไม่คิดคิดดีพูดดีทำดี
ครับ ครับ ครับครับ
คบคนดีอยู่ในสถานที่ที่ดี
ครับ ครับครับ
ชีวิตจะมีความสุข
ครับสุดถูกต้อง
<laughs> วันนี้ต้องขอบคุณพี่ติ๊กมากนะครับพี่ติ๊กขอบคุณครับพี่
ครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ